อ่ะมาแล้วบุกฟุกมึงอยากดูใช่ไหม ได้แป๊บนึง เจอกูแน่มึง
ขอปิดไมค์แป๊บหนึ่งเด้อ
เอาตัวอะไรเล่นดีอะ ทาร่าดีกว่า โอเคกายโอ้โหย ตังตอนนี้เขากำลังถ่ายอยู่นะ หุยทาร่ากับทาร่าเว้ยไอ้กล้องเอ้ย สู้ไหวปะเนี่ย ลุยสู้ไหวไม่ไหวก็ต้องลุยอ่ะ <coughs> โอ้ย เผ็ดชิบหายเลย โมโห
อ้าวสาปนกิจมา
โอเค
ไอ้ยับไปนะจุน อันนี้บอกเขาแรงกัน
อันนี้ละ
นะ
มันไม่อยากกินนะ
เห็นแต่มึง เห็นแต่อีแพมแล้วอีแพมกับอีกาให้กินอันนี้แล้วไปกินดอกข้าวแรง
เฮ้ย
เออแล้ว
โยยอย
เสียงใครจุน
ฮะ ฮะ ตาไอ้แฟมเฮ้ยอุ้ย อะไรใจช่วยหน่อย
ใส่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นหูป เอ้ย
นี่เกือบได้เลย
เอ้ย
มาช่วยเขาเว้ย
ตาคือบ่เห็นเบิ่งหันมาให้เบิ่งเนี่ยเออจังสีคือเว้ย
ก็มาอยู่ เอ้ย
เออ
เอาละเอาค้าง
ไม่ยินไม่จุน
ฮะ เอาก็เอาเว้ย ตี อันนี้วินละวินละป้อมวินละป้อมวินละ ไอ้
สามสิบสาม
นี่ ตีมันเลยไม่ต้องกลัว
ร้อยห้าสิบหก
นี่นี่ นี่เรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยขอบคุณมาก
นี่ติดสตันแล้วจ้า
อันนี้ของ พ่อใหญ่
ตูมเย้
เออ ของพ่อใหญ่ซื้ออันนี้ เออเบิดแล้วบานนี้
เอ้ยอยากเจอนี่หน่อย
คนสุดท้ายแล้ว
อุ้ย ป้อมยิง ถอยก่อนเฮ้ยไม่ต้องถอย
เออ กันบ่มีไม้มา
ลุยเลย เอ้ย
สิมีอยู่บ่โว้ยมี บ่ตายง่ายดอกคน
ออกตอกทำไมคลิปมันตั้งเยอะ
เออ ตายง่ายดอกบ่ตายง่ายดอก
วัชาวัชาอาโตโอ้จ้า
อันมาว่าหันก็ยังอยู่ได้นี่ยังบ่ทันได้แล้ว
อะไรอุ้ยตีป้อมได้ด้วย skill นี้อุ้ยได้การ
ไปเก็บว่านนี่ก็ยังบ่แล้ว มันมืดว่านนี่มาเฮือนบัด
นี่ นี่นี่ตีป้อมด้วย
เอามาในเฮือนบัดอ้าว
เรียบร้อย ไปแล้ว บกล้องมันไปไหน
ก่อน
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาก่อน
เขาก็มี อะไร
ให้เขาคิว
อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ ป้อมมันวินแล้วจังเข้าเลย ไม่ต้องกลัว อุ้ยป้อมมันเล็งไอ้จัง โถ่เว้ย เพื่อนคิวเท่าไหร่แล้วจัง คลิปเรามันเข้าแล้ว เอ้า จังเข้าไหมคลิปเรามันเข้าตั้งหลายหรอ
เอาให้มันซาจุนบักกล้องมันจะตายหนะ
อ่ะอ่ะ ก็ได้ก็ได้ตีแต่คลิป
เราจะรอไหม มันมาหรือยัง
ยังไม่มา
มังกรปะสุปะ
ปะอุ้ยไอ้กล้องมาละ เอา
ตีมังกรดีกว่า
จัดไหม ไปดีกว่าปะปะปะ
เอากล้อง เอาเอาบักกล้องค่ะนะเขา
เอาปากกล้องอ่ะ มาตี
ให้เขาสตาร์ทก่อนจูนเพื่อนนะ
เขานี่สตันมันเอง เรียบร้อยอุ้ยใกล้จะตายแล้วอ้าว มันตายเวจัง โทษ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 
ให้เขาสี่เพื่อนได้กี่ตัวแล้ว
ได้สอง
ให้เขาก่อนรอให้มันเกิดก่อน
เออเดี๋ยวสตันให้เด้อ
พาไปตีมังกร
ปะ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  เอา
ไปตีมังกรปะสูไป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 
เฮ้ยมันมาแล้วนะ เอาเดี๋ยวสตันเอง เอาไหม เฮ้ยเขาจะไม่อยู่ อ่ะเอา ก็ได้ก็ได้ ให้กล้องมากัน
คิวเลยอย่าจึง
เขาไปไกลๆดีกว่า
ก่อนไปแบบ
เพื่อนเอาเลย
ไปตีมังกรไปตีมังกร
เออ
ไปตีมังกร
กำลังไปจะอีหนู อุ้ยมังกรอยู่นี่กันเด้อ เฮ้ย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  อะไรอะไรล่ะ แม่จังรัวๆเลยเหนือ อุ้ยเขาใกล้จะตายแล้วโอ้ยจ๋อ พุดเจอ skill นี่วัตเตอร์เฮกดืดโอ้ยไข่อีกแล้วโอ้ย ไปะปะปะลุยลุย เอาใช่ไหมจังเพื่อนเอาใช่ไหมเดี๋ยว stun ให้
แล้วเขาจะตามไม่ไป
เอ้า เขาแค่ stun มันเฉย
เขาไม่ต้อง stun เดี๋ยวเขา stun เอง
ๆเออเออ โอ้โห
stun ได้อยู่
นี่นะตีคลิปเอาเงินก่อน
ทานบักกล้องจะพัง
ปะ ไม่ต้องกลับหรอกยืนอยู่นี่แหละ ฆ่าบอสปะ บอสตัวน้อยๆนะ นี่ ไป ไป ตีแล้วก็ถอยครับ มาสิ นี่ ขึ้นลุยเลยเด้อ อุ๊ย โอ้จออาตา เอาเลือดเพิ่มอืมกูไม่ตีแล้ว เอาแม่ จัง
เน็ตหายอ่ะ จุนไทยก่อนไทย
ตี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 อ๋อจ้าโอ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 โถ่เว้ย ทาร่าทาร่าทาร่าอะไรอะไรอะไรอุ๊ยอุ๊ย ทาร่าอะไรทาร่าทาร่าทาร่าใช่ไหมทาร่าใช่ไหมล่ะทาร่าใช่ไหมล่ะ ทาร่าใช่ไหมล่ะ เอาโบลาเอาโบอีโบลาครับอีโบลาครับโอ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่ นี่ จังน้อย จังจัง เร็วเร็ว หน่อยสิ จัง เฮ้เฮ้ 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 เอาทำไมวาร์ปได้ล่ะ จัง เฮ้ย เฮ้ย โอ้เลยสวยคอยจะคิวมัน นี่แน่ คอยไม่เอาแล้ว อุ้ยปอมมันวีน คอยระเกือบตาย
อย่าเพิ่งทำพังเด้อป้อมมันอ่ะ
ยังไม่ได้ทำพังเลย ตีแต่คลิปนี่
เขาเน็ตช้าไหมเน็ตเกินไปตุ้งตังตุ้งตังมา เพื่อนคิวได้แท้คิวได้สี่ตัวแล้วเพื่อนนะห้าตัวแล้ว
ห้าร้อยตัว ห้าร้อยตัวมาจากไหน โอ้ยกล้องกากว่ะ ไอ้กล้องแหม
เพื่อน เรามันแตก
มายังจัง ฟังไม่รู้เรื่องเลย อุ้ย อุ้ยฮัลโหลไวเวยออเตเลคอยละ อาค่ะค่ะ โอ้ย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  โอ้ยตมตีเลือดมันไม่ลดเลยเพื่อนจังน่ะ
แล้วเขาจะตายแล้วสิโกดมาโกดมาโกด
นี่แน่มันตายละเขาล้างแค้นให้แล้ว อืม อืม ขอขอสักดอกหน่อย อืม
เฮ้ยพังอย่าเพิ่งพัง
เว้ย
ไปเรื่อยๆจึงข้ามไปเรื่อยๆฆ่ามันไปเรื่อย
ให้ให้คลิปพัง อะไรจังคสชอะไร
ๆให้พลเอก
พลเอกประยุทธ์ อะไรจ้า
ก่อนเราเขาก่อนเราเขาก่อน
ให้มันมาแล้วอุ้ย what the heck dude
รอเขาก่อนรอเขาก่อนเขากำลังจะกิ้งไปแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย heck dude เว้ย ไอ้กล้องแมงกากว่ะ เข้าป้อมตัวเองตลอดเลย โอ้
มันก็เข้าแต่เนาะเขา
มันน่ะไปฐานเพิ่มเลือดมันนุ่นมันไปฐานเพิ่มเลือดมันไหมอะ เอาเอาเอามันเข้าป้อมเอ๊ะโอ้ยจอ จัดการมันหน่อย โอ้ย แหลกเอ้ยจัง ไม่สู้หรอก
ให้เขาบ้างสิโอ้ my god
จังเพื่อนน่ะยืนอะไรจึ้งๆอยู่นั่นแหละ
เน็ตหายมันก็เลยยืนอยู่ตรงนั้นเน็ตมาแล้วของเข้าไปก็ได้ อย่าพังซ่อมมันเด้อ
พังแต่คลิป What the heck ดอ มันต้องตายอ่ะโจมตีไม่เข้าหรอกนี่นี่ ไม่ อุ้ย ไอ เอาแม่ดังเอาแม่เอาแม่อุ้ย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 
เข้าไม่ได้
โถ่เว้ย ฆ่าได้ไหม
ไม่ได้จุนเข้าไม่ได้ ให้ออกมาก่อนให้มันออกมาก่อนจุนให้ออกมาก่อน
เออเขาก็
เพื่อนน่ะตีส้ม ตอนที่มาตายแล้วเพื่อนก็ให้บอกว่า
ตีคลิป อืม
เพื่อนคิวได้เยอะมากกี่ตัว
เจ็ด
แปดตัว
เจ็ด
เจ็ด เฮ้ยเสียงดังทำไมเนี่ย
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่
ยังไม่ตามยังไม่ตามตีต่อตีต่อตีต่อ
เดี๋ยวเขาตีให้เลือดน้อยจอ เพิ่มเลือดกัน เอา จังได้ยัง
มันตีไม่ได้ ไปแล้ว
โถ
ให้มันค่ะจุนให้มัน ไม่ต้องออกไปจุน
ตีคลิป มันมาแล้วมันมาแล้ว
เลยบ่เลยบ่
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่ฆ่ามันดิฆ่ามันดิอุ้ยโถย เอาเลยจังเอาแม่
จะตายแล้ว เห็นไหมล่ะที่เขาเข้าป้อมเขาก็ตายตัว